มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุยกันครับลุยกันเลย ครับวันนี้ ก็มาพบกับผมต้นคู่แผ่นดินนะครับ กับ ภูผาม่านสกายวิวนะครับวันนี้เราก็มา ร่อนพารามอเตอร์กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมทัศนียภาพความสวยงามบนท้องฟ้าที่ภูผาม่านกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นกันเลยครับ เตรียมความพร้อมนะครับพร้อมลุยครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนครับกับภาพที่สวยครับเดี๋ยวไปตรงนู้นเลยพี่ ด้านบนนะครับของภูผาม่านนะครับ นะครับสูงเลยเหนือภูเขานะครับ อากาศเย็นมากครับ เอ้ย นะครับที่เห็นอยู่ข้างล่างนี่นะครับก็คือ ภูผาม่านสกายวิวนะครับ ก็เตรียมไว้บริการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ พร้อมมีพารามอเตอร์นะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ กำลังจะลงแล้วนะครับ ร่อนจอดแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ
เอาเดียวเด้อ
คิวคิวทำกันพร้อมมันวะ
เออถ้าปากให้พร้อมเด้อลืมท่าว่าเจ้า
เลือกพันรูปเลือกรูปเดียวหมดนะ
เอาหนึ่งสองสามเฮหน่อยเสียน็อตเร็ว
โอ้ยหนอดบ่ไว้
หนึ่งสองสาม